สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยเนาะค่ะ วันนี้เจตาพารวยจะมาวางแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกา สามเซียนดังค่ะ มีสูตรตัดสูตรเต็ม จ้านี่ก็จะเป็นแนวทางของเลขล็อกกิกเนาะค่ะ ของรัฐบาลไทยเนาะ ของเพิ่นจะมีสูตรตัดสูตรเต็มเด้อค่ะ มีสูตรตัด บนล่างเนาะแล้วก็จะมี สูตรเต็มค่ะของล็อกกิกรัฐบาลไทยวันที่ สิบหกค่ะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ใกล้จะถึงแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้วันที่ สิบ เนาะ จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิกเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางรัฐบาลไทยมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ กราบ ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นค่ะ นี่คือสูตรตัดนะพี่น้อง สูตรตัดของเลขล็อกกิกเนาะ บนล่าง บน เก้าห้าหนึ่งเนาะ สามตัวหนึ่งหางเนาะค่ะ แล้วก็ ห้าหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ แนวทางของเลขล็อกกิกสูตรตัด รัฐบาลไทยเด้อค่ะ ฝากไว้พิจารณาเนาะ เอาไว้ไปลุ้น หยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเพื่อโชคหมานเนาะ ถ้าเทื่อพี่น้องโชคดีโอ้เลื่อนกล้องจักน้อยเลื่อนจักน้อยค่ะยันพี่น้องบ่เห็นชัดเจนนี่ เลขล็อกกิกนี่สูตรเต็มค่ะ สูตรเต็มรัฐบาลไทยเนาะ บนวิ่งของเพิ่นก็จะมีหนึ่งกับเก้าเด้อค่ะ วิ่งบนเนาะ บนสองตัว สี่หาง ห้าหนึ่งห้าเก้าสี่หนึ่งสี่เก้าค่ะ สามตัว สามหางห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งค่ะ เลขล่าง วิ่งของล็อกกิกก็จะมีแปดกับหนึ่งค่ะ พิจารณากันเด้อพี่น้อง แปดกับหนึ่งวิ่งล่างว่าสัน ล่างสองตัว สี่หางค่ะสองตัวสี่หางเนาะ แปดสามแปดสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งค่ะตัวเน้นตัวจอของเพิ่น ข้างบนก็จะมีหาหนึ่ง กับเก้าหาเด้อค่ะ ตัวเน้นสามตัวก็จะมีห้าเก้าหนึ่ง พิจารณาค่ะพี่น้อง ชอบกระจัดแคปหน้าจอประสันก็เขียนไว้เนาะ ตัวล่างเน้น ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ตัวเน้นของเพิ่นกับแปดสี่กับสี่หนึ่งค่ะ พิจารณากัน บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้อง ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ พิจารณากันไป เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ต่อไปของซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณของเพิ่นก็จะมีสูตรตัดสูตรเต็มคือกันเด้อค่ะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณ ซองสุวรรณที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ รัฐบาลไทยวันที่สิบหกค่ะ แนวทางของซองสุวรรณมาเบิ่งกันเนาะค่ะ บนล่างของเพิ่นก็จะ มีวิ่งเนาะ ตัววิ่งก็จะมีห้าเนาะค่ะ ห้าตัวเดียวห้าตัวเดียวเนาะโอ้เจตาเนาะจะเว้าเลขนี่เนาะบัดนี้อย่าถืออย่าซ่าเด้อพี่น้อง เสียงก็บ่ค่อยใสบ่ค่อยชัดบ่ค่อยเจนปานใดเสียงแหบ สามตัวก็จะมีหนึ่งห้าศูนย์ สองตัวสามหางค่ะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ตัวเน้นตัวจอเพิ่นสูตรตัดนี่สองคู่ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งเนาะ มาเบิ่งสูตรเต็มกันค่ะพิจารณาสูตรเต็มกันเด้อพี่น้องของซองสุวรรณเนาะเลขเพิ่นกระดังกระปังอยู่เด้ค่ะ ของซองสุวรรณเนาะ อันนี้คือสูตรเต็มเพิ่นค่ะรัฐบาลไทย วิ่งลูดเอาวิ่งมาสั่นบ่มีลูดดอกค่ะพี่น้อง วิ่งสองตัวเนาะ จะมีสี่กับห้าจ้ะ สี่กับห้าเนาะ สองตัวหกหางสี่หนึ่งสี่ห้าสี่เก้า ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้า สามตัวสี่หาง หนึ่งสี่เก้าหนึ่ง เจ็ด หนึ่งสี่เก้าเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็จะมีห้าหนึ่งสี่ห้าสี่เก้าเนาะ สามตัวสองหางเด้อค่ะที่เพิ่นเน้นเพิ่นเจาะมาให้ หนึ่งสี่เก้ากับ หนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะพิจารณาแคปหน้าจอชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ มาดูกันใหม่ค่ะมาดูกันใหม่ สูตร ของเลขมีที่มารัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เดี๋ยวมาวางแนวทางทางช่องของเจตาเนาะ วันที่ สิบหก พฤศจิกาที่จะถึงนี้เนาะค่ะ วิ่งของเพิ่นก็จะมีหนึ่งค่ะ วิ่งหนึ่ง สูตรตัดเด้อนี่ค่ะพี่น้อง วิ่งหนึ่ง บนล่าง สามตัวหนึ่งหางเนาะ บนบน หนึ่งหางค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นมีเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ พิจารณากันค่ะพี่น้อง ชอบกะจัดชอบของไผจัดของผู้นั้นเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะหยิบจับลอตเตอรี่กันวันที่สิบหกเนาะค่ะ นี่จะเป็นสูตรเต็มของเลขมีที่มาของเพิ่นค่ะ สูตรเต็มเนาะ วิ่งจะมีสองตัวจ้ะ วิ่งสองตัวหนึ่งกับห้า บน บนสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อค่ะ ล่างก็จะมีสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า สามตัวสามหางค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์เจ็ดห้าค่ะ พิจารณากันค่ะพี่น้อง จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามา รับชมรับฟัง แนวทางทางช่องเจตาพารวยเนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ติเพื่อก่อเนาะติชมได้ ติมาค่ะยินดี น้อมรับทุกคำชมทุกคำติเตียนมาเนาะค่ะ พี่น้องเฮา ทุกท่านเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ที่เข้ามา ติดตามมารับฟังรับชมแนวทางเนาะ เลขมีที่มาของเพิ่น อย่าลืมตัววิ่งของเพิ่นเด้อค่ะวิ่งสองตัวหนึ่งกับห้าเนาะ แล้วก็อัน สามตัวนี่ค่ะสามตัวที่เพิ่น เน้นเจาะไม้เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขกันขอให้โชคดี ขอให้มีความสุขทุกมื้อเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเดินทางไปไหนเดินไปก็ขอให้ มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ กราบขอบคุณหลายๆทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ